ลูก ลูกพี่ตายแล้ว
แม่คนนี้แทบหัวใจสลายที่ต้องเสียลูกไปจากปัญหาวัยรุ่นนักเรียนนักเลงยกพวกตีกันทำร้ายร่างกายกันด้วยมีดปืนระเบิดมีให้เห็นอย่างต่อเนื่องที่พระนครศรีอยุธยาล่าสุดเกิดขึ้นกับนายสิริธนัทแจ่มเล็กอายุ สิบแปด ปีนักเรียนโรงเรียนเทคนิคพาณิชยการพระนครศรีอยุธยาชั้นปวชปีที่สองถูกคู่อริแทงเสียชีวิตต่อหน้าต่อตาคนบนรถขณะโดยสารรถประจำทางมาเรียนหนังสือ คดีนี้จับผู้ต้องหามือมีดต่างสถาบันได้หลังจากก่อเหตุเพียงวันเดียว เขาอ้างว่าป้องกันตัวแต่ไม่เคยมีปัญหาหรือรู้จักผู้ตายมาก่อน ส่วนทางโรงเรียนก็มีมาตรการรักษาความปลอดภัยทั้งช่วงเช้าและหลังเลิกเรียนมีการติดตั้งกล้องวงจรปิดเพื่อเป็นหลักฐานหากเกิดเหตุยกพวกตีกันหน้าโรงเรียน ชาวบ้านย่านท่ารถตลาดเจ้าพรหมในอำเภอเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเขาร้องมานะครับพบปัญหาวัยรุ่นยกพวกตีกันไม่เว้นแต่ละวันนะครับสร้างความเดือดร้อนให้กับคนผ่านไปมาและพ่อค้าแม่ค้าย่านนี้ ที่นี่เป็นจุดรอขึ้นรถกลับบ้านหลังเลิกเรียนปัญหานักเรียนอาริต่างสถาบันยกพวกตีกันสร้างความเดือดร้อนทั้งกับผู้โดยสารคนทำมาค้าขายกลัวข้าวของเสียหายและกลัวถูกลูกหลง
ยาเย็นๆมาตีกัน
เราก็กลัวเหมือนกันเด็กมันตีกันจะโดนลูกหลงลูกหลงเงี้ย
คนเก็บค่าโดยสารบนรถเมล์นะครับก็เจอประสบการณ์กับนักเรียนตีกันด้วยจะเล่าให้ฟังครับ
โดนแบบขวดเป๊ปซี่อะไรที่ปลาน้ำอัดลมปามาลอยบนโดนกระจกก็แตกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
และนี่คือภาพจริงเสียงจริงที่เกิดขึ้นต่อหน้าต่อตากล้องระหว่างทีมงานลงพื้นที่นักเรียนหญิงตบตีกันแล้วเพื่อนๆถ่ายคลิปเอาไว้ด้วย
สร้างค่านิยมที่ไม่ถูกต้องกรณีนักเรียนยกพวกตีกัน ทุกหน่วยงานจะเข้ามายังจุดที่เกิดเหตุ แล้วก็สกัดจับกลุ่มนักเรียนที่ก่อเหตุ ส่วนมากเมื่อก่อเหตุแล้วในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาจะมีจุดที่สกัดหลายจุดนะครับ ส่วนมากจะจับได้นะครับ
ความรุนแรงที่เกิดขึ้นกับกลุ่มวัยรุ่นนักเรียนชายหญิงที่ทำให้ตำรวจภูธรเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยาต้องตั้งชุดรักษาความปลอดภัยทั้งในและนอกเครื่องแบบขึ้นมารวมไปถึงเจ้าหน้าที่เทศกิจให้มาระมัดระวังเหตุทุกเช้าและเย็นบริเวณจุดเสี่ยงที่ท่ารถตลาดเจ้าพรหมและก็ยังฝากบอกไปถึงพ่อแม่ผู้ปกครองด้วยนะครับว่าให้ตักเตือนลูกหลานอีกทางหนึ่งด้วย